สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
เบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าว มาเกี่ยวข้าวเจ๊อัมรากากีเนาะพี่น้องเนาะ
มันคือเอาตอนจุ่มแท้
มาหลายคนอยู่เลยพี่น้อง
จ้างบ่
อันนี้แม่น้องดำเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นกับเจ๊หนวดก็มาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสภาพเสื้อผ้าเจ๊หนวดเนาะพี่น้อง
ก็ไปกินเบิดพี่น้อง
น้องดำก็อยู่พุ่นเนาะ สบายดีพี่น้องแน่ น่า
ครบทีมพี่น้องมื้อ
ครบ สาวจอยอยู่ไสเนาะ โอ้ สาวจอยอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง ถือกระติกน้ำอยู่พุ่น ใกล้แล้วพี่น้อง กำลังจะพักเที่ยง สาวจอยมันก็เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ก็แม่เนาะ แม่น้องอะไรหยัง แม่น้องแทนเนาะ มากับป้า มาพร้อมพ่อน้องแทนกับมาคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิพักเที่ยงเนาะ มาซอยกันบาดนี้กัน มาซอยกันหุ่มกันหม่องนี้เนาะ หลายคนอยู่นะพี่น้องเนาะ เจ๊ หน้าเจ๊ หน้าเจ๊อำมาลากากีเพิ่นเนาะพี่น้อง หน้าเพิ่นก็บอก มีแต่บักไฮ่ยาวๆ พี่น้องเอ้ย เกี่ยวแต่ละไฮ่เพิ่นสิสุดบ่ให้เว้าผู้ แต่ปุ้นฮอดป่าพุ้นเนาะพี่น้อง หน้าเพิ่น ยังหลายเติบเนาะ มารอบแลงก็สิเกี่ยวกัน ลงไฮ่นี่ซะก่อนเพิ่นว่า ให้มันแล้วซะก่อน จั่งขึ้น
ยืมตอนมา
ปะตอนนี้ไปเบิ่งแมงมันเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งแมงมันกัน
แต่ก่อนนี่
จักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งเบิ่งแมงมันกันนะ น้องจะได้เบิ่งกันแล้วเนาะ แมงมันว่าเต็มของน้อยเพิ่นบ่จัก
แต่สิขายได้
บ่ได้ปิดตีนบ่ อุ้ย เกือบเต็มของพี่น้อง
ใคร
ของใหญ่พี่น้องเลย
อุ๊ย ไปแล้ว
อ้าว ไปแล้ว ไปแล้ว
สอง เห็นแล้วเดี๋ยวนี้
เห็นแล้ว เห็นแล้ว อะไรสาวจอยเป็นอะไรอันนั้นน่ะ คือปิดหน้าปิดตาคักแท้
มุ่นบ่ชมเฮาน่ะ
ทางนี้ก็มีเพิ่นว่า
เฮ้ย ให้เบิ่ง บ่ปิดตีนนะลง
เอาพี่น้องมึงกันนะ หลายหรือหน่อย อ้าโธ่พี่น้องเลย แต่แมงมันนะพี่น้อง แมงมันเป็นลาย
โอ้ยไปแล้ว อันนี้มา
พุ่นแล้วบาดนี้ก็ขึ้นไปกินข้าวเนาะพี่น้อง พุ่น เถียงเพิ่นอยู่พุ่น เว้าง่ายๆก็ <laughs> เสียงดังพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ไกลเป็นไกลพี่น้อง นาหม่องหนึ่งเถียงหม่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สาวจอยสิได้ย่างขึ้นก่อนละผู้ ไปละทีลี่ทีลี่ เพิ่นบ่สนใจหยังละพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเมื่อยสาวจอยนะ
ฮะ
มาเพิ่นแห้งมาก่อนหมู่ แล้วเพิ่นมา ยังมีไผอยู่
ละลายหายเติบพี่น้องเอ้ย ได้เคิ่งท่งแล้วเพิ่นว่า มื้อแลงจักสิแล้วหรือบ่แล้วเนาะ ถ้าเบิ่งนำกัน ยังอีกเคิ่งท่ง
ย่างบ่ไหวเลยนี่ พี่น้องเอ้ย ย่างไกลบ่ไหว คือสิถ้ารถพี่น้องเอ้ย
<laughs> กำลังย่างขึ้น หลายๆ พี่น้อง เจนหนวดน้องดำ ย่างขึ้นก่อน ย่างถ้ารถ ท้องฟ้ากะแจ่มใสพี่น้องเอ้ย ก้อนเมฆหลายอยู่ จักมันสิมาจักลูกพายุก็ดี เบิดละบ่เนาะ พอแฮงนะ คันมาอีกเป็นลูกเป็นลูก สิมาถล่มนาพ่อเฒ่ามี
มันก็จุกแล้ว พ่อเฒ่ามีปูมีก็ได้
นะ
เจ้าน่ะบัดนี้แล้ว
แดด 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 แดดลมๆ พี่น้องเอ้ย พอดีเย็น เกี่ยวข้าวก็บ่ได้เมื่อย คันบ่หิวข้าวบ่เมื่อย พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวส่ำนี้น่ะ เกี่ยวเบิดมื้อก็ได้ มันลมมันเย็นมันละม่วน คันแดดบ่มีลมน่ะเมื่อย
บ่
ขึ้นเถียงอีกนะ ผู้ย่างขึ้นเถียงอีก เพื่อสิฮอดเถียงอีกพุ้นแหละพี่น้อง ยังไกลเลย เพื่อสิฮอดพุ้น อยู่หม่องคันพายพุ้นแหละพุ้น เห็นพอคิมมิมคันพายก็เด้
เอื้อยอันเอื้อยติ๊งน้อง
กำลังขี่รถขึ้นเมือพี่น้อง ขึ้นเมือเถียงพุ้นแหละ เมือกินข้าวเช้าเมื่อย พักเที่ยงเพิ่นว่า กำลังพักเที่ยง
เจอเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ย เจ้าถ่าย
กำลังพี่น้อง กำลังขึ้นไปฮอดเถียง ถ่ายไปอีกจักหน่อยค่ะ เช้าแล้ว
เบิ่ง
ฮอดแล้วพี่น้อง ผู้กำใหญ่ไปหามเตียงเขาอ่ะ เป็นได้เฮ้ยจอย สบายดีพี่น้อง มึงด้วยจักบาท
สวัสดีพี่น้อง
เมื่อยแฮงเพิ่นว่า
ฝนหมดเป็นไงพี่น้อง
เป็นอะไรชนะ เฮ้ย ยิ้มหวานเลย งามเด้อ
เกี่ยวกับคุณแม่ค่ะ สอนเพิ่นมื้ออื่นน่าเกี่ยวกับนางเอง
มื้ออื่นบ่ เออ
ไปสอนเพิ่นก่อน
เกี่ยวข้าวเจอัมรากากีนะพี่น้องเอ้ยเที่ยงเพิ่นกะ
คนลายคนในหามตัว
คนก็หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย
วันเสาร์ไม่ใช่วันศีลเหรอ นี่เนาะขัวมีเนาะพี่น้อง
บ่มี
ขัวมีเลย
กินก่อนนะจ๊ะพี่น้องเอ้ย
เจหนวดกินก่อนแล้วพี่น้องมีสามหัวได้พี่น้องเลย
มีสามมันได้ตัวหนึ่งเหรอ
เป็นตาแสบแล้วพี่น้อง
คอยสิมาผู้เดียวนี่
น่ะ <laughs> อ่ะมากินขัวมีน้องกันพี่น้อง
คอยสิมาผู้เดียว
กินไปก่อนเข่าเนาะ
โดย ขึ้นมาเมื่อยๆกินอาหารว่างหน่อยหน่อยหนึ่ง
<laughs>
มาเด้อมาเด้อ มาดับ
คำใหญ่ๆพี่น้องขัวมี มาเกี่ยวข้าวรับจ้าง
ได้
หน้าขอทำมีหน้าที่อัมรา
แม่นบ่
<laughs>
นี่ ขัวมี
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมาเด้อหมุดจอมากินนำกันเด้อ
บ่ได้ทั้งกับบ่ทันฮอดเที่ยงเพิ่นคักเนาะพี่น้อง ฮอดแต่เตียงกับห่มไม้มีแต่
นั่งแถวห่ม
ห่มไม้มีแต่ห่มธรรมชาติพี่น้องมาเป็นแต่อยู่ได้พี่น้องเลย
มาคนสั่ง
เย็น แต่พิงเมียเนาะพี่น้องมีแห้งพี่น้องเลย
เบิ่งแหน่พี่น้อง พิงเมียเพิ่น
สบายดีพี่น้อง ของตายพี่น้อง
หากะสิมีอารมณ์พี่น้อง
ว่า ของตายค่ะ
เพิ่นเพื่อในฝันและเพื่อในนอนแห้งครับพี่น้อง
เพิ่นหากะสิสบายดีแบบหน้ายิ้มหน้าหัวเนาะ
แม่นค่ะ
ตะกี้คือคนสิเบิดนี่
บ่ได้อบไปแล้ว
แตกค่ะ
หลายสองจานจังเบิด
แพ้ฉันเลือกไม่ไหวค่ะ
หิวข้าวพี่น้องเลย
มื้อนี้พี่น้องแซ่บโพดแซ่บโพขัวมีกะ
บางได้นี่เบิ่งแป๊บเดียวหนึ่งเต็ม
จานตัวนั้นก็
เบิดเลยได้พี่น้องเอ้ย
ทุกคนเห็นสามคนกันหมดแล้ว
มาถามเบิ่งมากินข้าวนะพี่น้อง หน่อย
ตามดูค่ะยังหลับตาค่ะ
ก่อนนะตี้เฮ้ย
ตากระสร้างไปนะ
กอดกอดบ่กอดบ่
เออมีแฮง
มีแห้งนะพี่น้องเอ้ย
ชาจอยเต้นดังดงเพิ่นบ่กินฮอดขาวเด้งหน่อยเพิ่นจะลงเกี่ยวขาวนะ
แห้ง
งมหัวใจ
ตะกี้มันเมื่อยนะพี่น้องตะกี้มันเมื่อย
อึบหัวใจเพิ่น
ไม่แห้งไม่แห้งนะ
หัวใจเพิ่นเป็นอึบอึบอยู่
มา
ปลา นี่นะเลย
เออคนนั้นบ่มีปัญหา
ง่า
<laughs> ทางไหนกันดิ
นี่นี่พูดหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เจหนวดก็เพราะเจหนวดพี่น้อง
บ่มีปัญหา เมียเขาเจ้าอยู่บ้าน
ไม่ทราบเนาะ
<laughs> มาหลักกินผัวเขาอยู่ทางนี้วะ
ไอ้นางไก่เท่าจอยเหมือนไม่แห้งพี่น้อง
เศร้าเมื่อยว่ะซะ
บ่ได้เห็นลายมือเลยพี่น้องเอ้ยบ่ยอมป้าอีก
จอยนะจากกอดหาบอกกล้า นี่บอกว่าจอยจากกอดหาบอกกล้ากอด
ไปหน้าบาบอยน่ะถ้าจอยนั่น
ผมพาแพ้ไปชนะครับผมครับ
สาวจอยน่ะหลายใจบ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ยเห็นไผก็มักเบิ
หลายคนหลายคน
ดหลายใจหลายคน เห็นไผเพิ่นก็มัก
ให้เจ๊ เจ๊ภาษา
มีชื่อลาย
เห็นไผเพิ่นก็มักเบิดได้สาวจอยนะคนหลายใจ
เรสชาตินะพี่น้อง
ไปแล้วเนาะ
ได้จาอะไรบ้าง
เบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ หิวแห้งว่าซั่นอยากข้าวแห้งไผก็ได้
หนามันแซ่บๆไปเบิ่งอยู่ช่อง
บ่าว
บอยเลยพี่น้อง
ช่องบ่าวบอยเนาะพี่น้อง
เห็นดอก แซ่บไปนอนน่ะ
เมื่อกี้เพิ่นมาถ่ายเนาะไงเนาะ
ท้องแตกที่ท้องเรือเลย
ไปใช่ ด้วยว่า
มีสามวงหมดเลยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นมีแต่นี่ได๋ มีสามมันหม่อง
แม่ผมไปเลาะถ่ายผมจะอิ่ม
กินน้ำก่อน
ไปดีพี่น้อง
อันนี้ก็พ่อเฒ่าบอยเนาะพี่น้อง
นอนก่อนเด้อ
มานอนแล้วเนาะเพิ่นว่า
บ่ขาดบ่วะ
ว่าขาดได้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สิไปเบิ่งทุกคนเนาะ ทางพุ่นก็มีเด้
สามวงสี่วง
สามวงพุ่นเด้อพี่น้อง มาเดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งวงนี้เนาะพี่น้อง เป็นไดวงนี้
พ่อแม่พี่น้องมาเริ่มกินข้าวเที่ยงเด้อ
เป็นไดวงนี้มาเพิ่นทางนี้เนาะ อาหารก็ยังเต็มที่แล้วพี่น้อง
ยังเหลือคือเก่า
ยังจุนปูนอยู่
กินผัดหมี่ก่อนเนาะพี่น้อง มันระเบิดปานใด
แม่น
ทางมันย่านแล้วเดี๋ยวนี้ มันย่อยก่อน
มาเจ มาหน้าเจเนาะ มันหลายของกินหลายนะพี่น้อง อ๋อ
อันนี้ก็ผู้ละจานเลย น้ำก็ได้
จนของไผของมันบ่ เออ มาทันอิ่มเลยเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวจักหน่อยสิห่ออีกพี่น้องเอ้ย
ว่าทั้งกินทั้งห่อเนาะ
มันหากบ่มีถุงพี่น้อง
นะ ทางนี้ก็พอประมาณเนาะพี่น้องเนาะ แล้วยังมีอีกวงหนึ่งเด้อ แต่ว่าบ่ได้ไป เถียงมันเจ๊อำมาลาเพิ่นเนาะ
น้องพี่น้อง เพิ่นแต่งหน้าพี่น้อง
งามบ่
อ่ะ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บผัวมึงดู แต่งหน้านะ
ค่ะ
งามบ่พี่น้อง
สลัดค่ะ
อ่ะ ดมแก้มผัวมึงดู ผากรอยสติกมึงดูจักบาท
พี่น้อง ดู ดูพี่น้อง
เออ ภาพสโลว์
ดูพี่น้อง
อ้าว ตายแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย แก้มก็แดงบาดนี้
ไปเท่าไหร่หมื่น
กรอบ
จ้า
เอ้ย มันไปแล้วเอ็นน่ะ
ตัวจะไปใช่จ้ะ
ไปห้องใหม่จะมันหาย
ไปห้องใครก่อน
มันบอย จะไปห้องอื่นยันหาย แกมันแล้ว
มีสามหม่อง สามหม่อง
เอาค่ะพี่น้อง ของตาพี่น้อง
ป้าโถ บายมึงดูของตายนะ
โอ้ มันติ่งหัวหิเลย
สาวจอยแต่งหน้าพี่น้องงามเลิศ
คุณแม่แต่งค่ะเมื่อตะคิดแล้วข้างมึงมา
สวยเลิศเลอพี่น้องเอาคลิปเดียวได้นะ
โอ้ยเกลียดข้าวประทาน
จะได้มันจบนะแต่ว่าท้าโตนะ สาวสาวจอยคนงามนะ
ก็เจียข้าวไม่ถ่ายไง และสามขีด
อืม
สุดท้ายเราเจ้าของเฮือนหน้านี่ เราเจ้าของหน้าเป็น
ป้าพี่น้องแม่เพิ่นแต่งให้เจอัมรากากีแต่งหน้า
เออ กี เลิศค่ะ
คิ้วพี่น้อง
ที่น้อง
รูปนะเครื่องสำอางเยอะแยะ
นึกว่าหางไถพี่น้อง
รู้อักสองอันค่ะ
เอาหยัง
ผลิตนะ
มีสติก
ลิปสติก
แม่น สองอันของแท้
แม่ตัวเบอร์แต่งให้นี่
แม่น
เจ๋น่ะนี่
คันตาเนี่ย
<laughs> บ่มีวิกเนาะพี่น้อง ขาด วิกผมพี่น้องเลย
เพราะฉะนั้นแหละ เลิศเลอ
ฝากวิก
ปิดนี้นะสับสีเขียวสีแดงค่ะ
ป้าทวีผมกระสอบสีเขียวสีแดง
แต่ลูกภูมิปัญญาค่ะ
เพิ่นขาดวิกผมตอนนี้ยังล้านอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เลยบ่งามพี่น้องถ้าซั่นล่ะสิงามกว่านี้ พี่น้องยังบ่เห็นในกล้องบ่พี่น้อง
เขาคลิปนั่นแหละจักบาท
สบายดีค่ะ
เอา คัดจังหวะ
คุณนั่นดีไปนะ
เจพี่น้องฮักกันสิเห็นเซ็กซี่ที่สุด
ข้าเท้าคายคัดตัน
เจ้าของหน้าพี่น้อง
เกียรติฉันไปนะ
เจ้าของหลุม
<laughs>
เจ๊
หุ่นมันเซ็กซี่บ่พี่น้องเอาสิลูก
ถ้าศึกษาค่ะ
สุดยอดพี่น้องสวยได้ทุกแบบพี่น้องเอ้ยเหอะ ฮอนละพี่น้องเซ็กซี่ไปว่าว ปาดโท <laughs> จิว่าจะดา กันสิลงแล้วเนาะพี่น้องใหญ่ขบวนแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าซื้อขอปิดคลิปลงจำนี้นะพ่อแม่พี่น้องลืมกดติดตามช่องยายเงิงเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเนาะอย่าลืมกดติดตามช่องยายเงิงเด้อพี่น้อง
บายดีพี่น้อง
เบาใจดำหรือพี่น้องไปเด้อ